อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ปารีสขอโลกสวยเรื่องเอ็มบัปเป้ PSG ยังคงมองโลกในแง่ดีถึงโอกาสต่อสัญญากับคิเลียนเอ็มบัปเป้แม้ตอนนี้นักเตะเข้าสู่สัญญาหกเดือนสุดท้ายแล้วก็ตาม สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้อยู่บนความไม่แน่นอนตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมาเพราะสัญญานักเตะกำลังจะหมดลงกลางปีนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่มาอย่างต่อเนื่อง PSG พยายามต่อสัญญามาโดยตลอดแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน และนักเตะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนเพราะระยะเวลาเหลือแค่หกเดือนเท่านั้น เลกิปรายงานว่า PSG ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสต่อสัญญา แม้ความเป็นจริงของหอกวัยสิบห้าจะมีอิสระในการกำหนดอนาคตของตัวเอง ที่ผ่านมามาดริดเป็นสโมสรตัวเต็งในการคว้าเอ็มบัปเป้ไปครองรวมถึงลิเวอร์พูลที่ถูกยกมาอีกราย อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ในฝั่ง PSG ยังคงมีอยู่โดยสื่อแดนน้ำหอมมั่นใจว่าทีมงานแชมป์ลีกเอิงพร้อมหาทางไปเจรจาจนหยดสุดท้ายและยังเชื่อในโอกาสของตัวเอง กรณีดังกล่าวเคยเกิดขึ้นเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นนักเตะเปลี่ยนใจต่อสัญญากับ PSG ทั้งที่สื่อทั่วยุโรปฟันธงเอ็มบัปเป้จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด กัซเซต้าโดลสปอร์ตสื่อดังอิตาลีเผยถึงเหตุผลสองข้อที่อินเตอร์มิลานรีบต่อสัญญากับเฮริก มาคิทายานมิดฟิลด์ตัวเก่าของทีม แข้งวัยสามสิบสี่เป็นกำลังสำคัญในทีมของซิโมเน่ อินซากินับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง โดยปีแรกลงเล่น สี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการทำไป ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียและซูเปอร์โคปาอิตาเลียรวมถึงคว้าอันดับ สาม ในศึกกัลโช่เซเรียอาและเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอินเตอร์ประกาศการต่อสัญญาใหม่กับมาคิทายานรวมถึงเฟเดริโก ดิมาโกและมาเตโอ ดาเมียนโดยที่สตาร์ชาวอาร์เมเนียเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมค่าเหนื่อย สามจุดเก้า ล้านยูโรต่อปี ทั้งหน้า สิบสอง ของกาซเซต้าโดลสปอร์ตระบุถึงรายละเอียดที่อินเตอร์รับต่อสัญญากับมาคิทายานไว้สองเหตุผล เหตุผลแรกคือสโมสรไม่อยากจะเสี่ยงเสียนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากนักเตะจะเจรจากับทีมไหนก็ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม เหตุผลที่สองมาจากกฎหมายลดหย่อนภาษีโกลดิซี่ที่จะหมดอายุในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมและการผลักดันให้มีการต่อสัญญาทำให้สโมสรสามารถใช้ประโยชน์จากกฎหมายสำหรับข้อตกลงใหม่นี้ อินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสเปิดศึกกันต่อนอกสนามวางแผนแย่งชิงลูอิสเฟอร์กูสันกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของโบโลญญา เฟอร์กูสันกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับโบโลญญาเป็นตัวหลักในแดนกลางที่ทำให้ทีมของ เตียโก้มอตต้าบินสูงหลังอยู่อันดับ ห้า ของตารางเซเรียอาหลังผ่านเกมที่ สิบแปด การแย่งชิงเฟอร์กูสันถือเป็นการต่อสู้นอกสนามของอินเตอร์กับยูเวนตุสขณะที่ในสนามทั้งคู่ก็กำลังขับเคี่ยวกันแย่งแชมป์ฤดูกาลนี้ โดยอินเตอร์มี สี่สิบห้า คะแนนเหนือยูเว่อยู่ สอง คะแนนทิ้งขาดเอซีมิลานทีมอันดับ สาม ที่ตามมาห่างๆอยู่ สามสิบหก คะแนน สำหรับเฟอร์กูสันย้ายจากอเบอร์ดีนมาร่วมทัพโบโลญญาเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวเพียง สาม ล้านปอนด์และตอนนี้ค่าตัวน่าจะพุ่งกระฉูดหลายเท่าตัวแล้ว